สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับอาร์ตจากช่อง ArtBake ครับคลิปนี้จะชวนทุกคนมาทำขนมปังช็อกโกแลตนะครับ แต่ว่าตัวผมเนี่ยอยากจะลองนะครับใช้ดาร์กช็อกโกแลตละลาย ผสมรวมกับตัวแป้งโดเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนจะไปทำฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขั้นแรกนะครับ อันนี้เป็นดาร์กช็อกโกแลตนะครับ ผมใช้ความเข้มประมาณ 57% นะก็เอาไปละลายนะครับ ละลายในไมโครเวฟนะ ให้เขาเหลวประมาณนี้ นะครับ ที่เหลือนะครับ แป้งขนมปังน้ำตาลนะครับ ของแห้งใส่รวมกันไว้ นมสดไข่ไก่ อันนี้เป็นนมข้นนะครับ เนยจืดเกลือ แล้วก็ยีสต์ ขั้นแรกนะครับ เราใส่ของแห้งลงไปก่อนเลย ครับ แป้งกับน้ำตาลผสมไม่เข้ากัน จากนั้นนะครับก็ใส่ของเหลวลงไปนะครับ ใส่นมและไข่ไก่ลงไป ตามด้วยนมข้นหวานนะครับ อย่าลืมเนาะ ผมเนี่ยชอบลืมเป็นประจำเลยนะครับ ใส่นมข้นหวานลงไป นวดผสมให้เข้ากันนะครับ ให้แป้งโดรวมตัวกันนะครับ จากนั้นผมใส่ยีสต์นวดต่อประมาณ 2-3 นาทีครับ นวดเสร็จนะครับ ก็ใส่เกลือลงไป จากนั้นผมจะนวดต่อประมาณ 3-5 นาที แต่ละเครื่องก็จะใช้เวลานวดไม่เท่ากันนะครับ โอเค จากนั้นนะครับผมจะลองเช็คว่าโดผมแห้งหรือว่าแฉะไปไหม อันเนี้ยไม่แห้งไม่แฉะไปพอดีแล้ว นะครับ ก็ลองจับขึงฟิล์มออกนะครับ ถ้าเขาดึงออกได้ฟิล์มนะครับ ประมาณนึงเนาะ เราก็จะใส่เนยลงไป ผมใส่เนยจืดลงไปนะครับ จากนั้นจะนวดต่อ นะจะนวดต่อจนได้ฟิล์มเลย เดี๋ยวลองเช็คฟิล์มดูนะครับ เอามือแตะน้ำนะครับ จับขึงฟิล์มออก ได้ประมาณนี้นะครับ ผมโอเคแล้ว หรือถ้าเกิดใครอยากได้บางกว่านี้นวดต่อได้นะครับ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมแค่นี้ผมโอเคแล้ว จากนั้นก็จะค่อยๆทยอยใส่ตัวดาร์กช็อกนะครับ ช็อกโกแลตที่เราละลายไว้ลงไป ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็นวดนะครับ สังเกตว่าแป้งโดเนี่ยกับดาร์กช็อกรวมตัวกันดีแล้วนะครับ ลองเช็คโครงสร้างดู โอเค ได้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูต่อที่โต๊ะครับ ผมก็ตักโดนะครับ ใส่กล่องหรือว่าภาชนะนะ รวบ แล้วก็พับให้เขามีผิวเรียบตึง ได้แบบนี้นะครับ สีค่อนข้างแววเลยทีเดียว ปิดฝานะครับ พักโดไว้ประมาณ 60 นาทีครับ หลังจากนั้นเราจะมาตัดแบ่งโดกัน ครบเวลานะครับ เดี๋ยวเราเทแป้งโดลงบนโต๊ะนะครับ ก่อนอื่นก็ ลองจิ้มดูก่อน นะถ้าเกิดจิ้มไปนะครับ แล้วเขาไม่เด้งกลับเนาะแบบนี้โอเคแล้ว นะเทแป้งโดลงบนโต๊ะ โรยแป้งกันติด แป้งที่โรยนะครับ ก็คือแป้งขนมปังที่เราใช้นี่แหละครับ ตัดแบ่งโดนะครับ เป็นก้อนละประมาณ 80 กรัม ตัดแล้วก็พักไว้นะครับ ตัดจนครบ ผมจะ pre-shape นะครับ หรือว่าขึ้นรูปเตรียมเป็นก้อนกลมนะ วางพักไว้ ขึ้นนะครับ ขึ้นรูปหลวมๆเนาะ โอเคนะครับ ทำจนครบคลุมหน้า พักไว้ประมาณ 15-20 นาที อันนี้ครบเวลานะครับ เราก็เตรียมพิมพ์นะครับ พิมพ์ที่ผมใช้นะครับ ก็ทาด้วยมาการีนนะครับ หรือว่าทาด้วยไขมันนะครับ บางๆเอาไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดของพิมพ์ผมใส่ไว้ในรายละเอียดของคลิปนะครับ ทีนี้มาขึ้นรูปจริงนะ โรยแป้งกันติด รีดไล่อากาศออก นะครับ พลิก นะครับ แล้วก็พับ นะพับ โอเค ได้แบบนี้นะครับ วางเรียงพักไว้ก่อน 1 พิมพ์นะครับ ผมจะใส่ โดประมาณ 3 ก้อนนะครับ ตกแล้วก็ประมาณ 24 นะครับ ก็คือ 240 กรัมเนาะ ทำ3ก้อนนะครับ จากนั้นนะครับก็เอามารีดไล่อากาศออกนิดหน่อยนะครับ ให้เขายาวขึ้นนิดนึง พลิกกลับด้าน แล้วก็ม้วนนะครับ ม้วนเข้ามา พลิกกลับซีลปลายให้สนิท ได้แบบนี้นะครับ วางพักไว้ก่อนนะครับ ทำจนครบนะครับ 3 ก้อน จากนั้นก็ใส่นะครับ ใส่โดลงในพิมพ์ของเรา ผมจะหันตะเข็บออกนะครับ ซ้ายขวาแล้วก็ค่อยวางตรงกลาง จัดทรงเขานิดนึงนะครับ เว้นระยะห่างให้ดี วางพักไว้นะครับ ทำจนครบนะ เราก็จะคลุมหน้า ผมจะพักไว้ประมาณ 40-50 นาทีนะครับ เดี๋ยวผ่านไปสัก 20-30 นาทีเนี่ยจะวอร์มเตานะครับ ไฟประมาณ 190 องศาครับ ครบเวลานะครับ จะเห็นว่ามีสีขาวหลงมา <coughs> ลูกหนึ่งนะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวจะทาหน้านะครับด้วยเอ็กวอชหรือว่าไข่ไก่ผสมกับนมนะครับ นมจืด ผมใช้ไข่1ฟองแล้วก็นมจืดประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะนะครับ ทาหน้าบางๆให้ทั่ว โอเคเรียบร้อยครับเอาขนมปังเข้าอบนะครับผมจะอบเป็นเวลาประมาณ 15-20 นาทีนะครับ เดี๋ยวขนมปังอบเสร็จนะครับเรามาดูกัน โอเคครับครบเวลากลิ่นหอม หน้าเนี่ยค่อนข้างจะเข้มไปนิดนึงนะครับ เคาะขนมปังออกจากพิมพ์นะครับทุกครั้งเวลาเอาออกจากเตานะครับอย่าลืมเคาะออกจากพิมพ์เนาะเพราะว่าเขาจะมีไอน้ำเกาะอยู่ โอเคเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันครับ
ตอนนี้นะครับตัว ขนมปังช็อกโกแลตของผมนะครับที่ผมผสมตัวช็อกโกแลตนะครับดาร์กช็อกโกแลต 57% ลงไปนะครับก็ เริ่มอุ่นลงมาแล้วจะเห็นว่าตัวกลางจะเป็นสีขาวนะครับเพราะว่าตัวนี้คือตัวแคนเบอรี่ที่เหลือมาผมก็เลยเอามารวมกันนะเดี๋ยวมาลองฉีกดูเนื้อด้านในกันนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่ากลิ่นหอมมากนะครับ กลิ่นแบบกลิ่นหอมหอมมาใส่ หอมกว่าใส่ผงโกโก้นะครับ แล้วก็ ตัวเนื้อเนี่ยมีความนุ่มมาก นะครับ เดี๋ยวลอง ฉีกชิมรสชาติกัน โอเค โอ้ ขอชิมอีกนิดนึงนะครับ จากที่ชิมไปนะครับเวลาที่เราใส่ตัวช็อกโกแลตลงไปเนี่ยกลิ่นแล้วก็ความเข้มข้นของช็อกโกแลตเนี่ยคือ มันจะมาก มันจะแตกต่างจากเราใส่ผงโกโก้นะครับ ตัวนี้จะรู้สึกว่ามีความหอมมันแล้วก็มีความนัว นะครับนัวแบบ กินไปตรงไหนก็รู้สึกแบบเป็นช็อกโกแลตจริงๆอะครับคือหอมมาก ตอนนี้เขายังอุ่นๆอยู่นะครับชิมผมจะรู้สึกรสประมาณนี้แต่ถ้าเย็นแล้วนะครับผมคิดว่าเขาน่าจะเข้มข้นกว่านี้นะครับแล้วก็หอมกว่านี้อีก นะแต่ว่าสูตรนี้อร่อยครับหอมมากนะแล้วก็นุ่มนะครับนุ่มมาก นะ กลิ่นตอนที่อบนี่แบบว่าโอ้โหกลิ่นหอมมากนะครับก็ ลองทำดูนะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดส่วนวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ หอมหอมจริง